วันนี้เราก็จะทำ Pico เลเซอร์นะครับโหมดที่เลือกก็เป็น Pico Deep ซึ่งยิงแล้วก็จะมีตกสะเก็ดแล้วก็จะมีแบบเลือดซิบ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 นะครับเพราะจะเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ให้หลุมสิวมันตื้นลง อันนี้เราก็มีหลุมสิวมีปัญหาหลุมสิวหลุมขนกว้างเฉพาะแก้มเราก็ยิงเฉพาะส่วนแก้มโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน
ชื่อต่อครับ มีเป็นหลุมสิวแล้วก็รูขุมขนกว้างครับ Pico Deep ครับ มันเจ็บแบบทนได้ คุณหมอทำดีครับ คุณหมอให้คำแนะนำดีครับ เออถ้ามีใครสนใจก็แวะมาคลินิกนี้ได้ครับ